ใหญ่กว่าแขนใหญ่กว่าแขน
เกินอร่อย เกินอร่อย
นี่เราจะมาย่างกุ้งกันนะ
กุ้งแม่น้ำ ตัวใหญ่กว่าหน้า ใหญ่กว่าแขน
อันไหนลองวัดดูดิว่าใหญ่กว่าแขนจริงป่ะ ลองดูดิ แขนดิ
แขนแขนกับกุ้ง กุ้งเท่าแขน
เอางี้3ตัวเนี่ยโลกับอีก1ขีดอ่ะ
ใหญ่กว่าหน้า3ตัวคือโล1ขีดอะ
เราไปดูวิธีการผ่า อันนี้เราก็ดูใน YouTube มานะเขาให้ตัดนี่ก่อน ตัดขาก่อน ตัดขาก่อน เอ้รักไปเอาจานมาใส่ไอ้พวกเศษนี่หน่อยได้ป่ะ
จานอะไรถุงก่อนนี่ถุง
กระจะไม่กระมังอ่ะนี่ก็ได้อะไร ตัดหมด เนี่ยเขา ให้ถากไปเงี้ยแทงไปเงี้ยแล้วก็ตัด เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย
เฮ้ยเราไม่ต้องล้างเกลือหรอ
ไม่ต้องหรอก ทาเกลือแล้ว เราลูกทุ่งเดี๋ยวทาเกลือเลย เราชอบกินเค็มอ่ะ
เอาแม่เห็นเขาล้างเกลือก่อน
ไม่สนใจอ่ะ
โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวมันออก
ไปเอามีดมามีดโต้
มีดนี่ไง
มีดโต้มายัง
เนี่ย
มีดอีโต้อันนี้ไม่พอเอามีดอีโต้มาอย่าเถียงสิมันไม่พอตัวมันใหญ่คนนี้ดื้อจริงๆนะ ป้าเขาดื้อประจำ ชอบสั่งเชฟอยู่เลยอะ เรามันเชฟมั่วด้วย เขามันเชฟใหญ่อะ จริงๆขานี่มันน่าจะแกะเนื้อกินได้นะขาใหญ่มากนะ ว่าเละเทะผมรู้แหละ เมื่อกี้ไปดู YouTube มา วิธีการทำเขาก็ทำแบบนี้นะเผอิญแล้ว แม่บ้านเขามีเครื่องมืออยู่แล้วด้วยว่ามีกรรไกรตัดอะไรพวกนี้ มีกรรไกรตัด ผ่าตรงกลาง นี่หมดก็ออกไปแล้ว ผ่าไปนี้แทงไปจึ๊ก ตัดชุบชุบชุบ ชุบชุบ ชึบไม่พิลี้พิไลอ่ะใส่อย่างเดียว ฉับ ฉับเขาให้ พอเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเอามีดผ่าทิ้ง แต่กล้ามมันผมว่ากินได้นะเนี่ยข้างในมีเนื้อนะเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาเนื้อก่อน เอาเนื้อก่อน
ถ่ายรูปก่อนได้ปะ
เอาเลยเอาเลยตามบายเลย
ไม่จะถ่ายภาพนิ่ง
ภาพนิ่งภาพนิ่งก็ต้องมีภาพนิ่ง มือเลอะนะถ่ายให้ไม่ได้บอกให้ ต้องมีนี่เป็นครั้งแรกนะที่ ได้กินเนี่ย3 ตัวโลไม่เคยได้กินเลย เคยไปกินที่ร้านนะ5 ตัว 5 ตัวเท่าไหร่ 1,800 หรือ 2,000 5 ตัว 2,000 ที่อยุธยา แต่นี่ไปเจอที่ตลาดเลย นี่ใครสนใจอยากได้เบอร์เนี่ย บอกได้นะอันนี้บอกเลยว่า ปกติอ่ะมัน 1,250 โลนึงนะ3 ตัวโลเนี่ยแต่เนี่ยซื้อมาแค่900แต่นี่ 900ไม่990เพราะว่ามันโลขีดไง
990 อืม
มันโล1 ขีดก็เป็น990ก็ใครสนใจนะอยากได้เบอร์นะ บอกเลย ของเขาก็ ถูกกว่าก็ถามเขามาจากไหนเขาบอกเขามาจาก นนทบุรี <coughs> ดูนะ เดิมผ่าชึบ ไม่พิลิพิไลใส่ชึบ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  มันแตกหมดเลย ชึบได้แล้ว เสร็จปุ๊บ <coughs> เราจะผ่านะเดี๋ยวกล้องก่อนโอ้ย แตกเนี่ย เราจะผ่า นะ ผ่าให้มันแบน มันจะ งานนี้มันจะรอดป่ะนะ หมูหรือจ่าไม่รู้แหละ ครั้งแรกเลยที่ทำเอง มัวๆไปอะ ไอ้จะบอกมั่วเลยมีอาจารย์ใน YouTube ก็สอนนะ อาจารย์ใน YouTube ก็สอน
เอ้ย
นี่ไงเอ้ยอย่าเอ้ยเหรออ๋อจะมาให้นี่จะเล่นเหรอโอ้นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไงโอ้มันมากเลย โอ้โชว์ได้โชว์โอ้ตายเจ้าหลานมาโชว์โอ้ตายแล้วจะโดนเขียงแล้ว
จ๊ะเอ๋ ชื่อเหล่งนึ่งอันยองงง
แต่หนูหัวกุ้งเขายัดอะไรมาไม่รู้เนี่ย ต้องเอาออกนะเนี่ย
สายอะสาย
ไม่ใช่ทรายหรอกมันเหมือนแบบ ยัดอะไรมาให้มันหนักหรือเปล่าหรือว่า
เออว่ะ เหมือนทรายเลยอะ
อันนี้ มีความรู้สึกว่า เนี่ยเป็นอะไรไม่รู้อะเนี่ย ที่หัวมันอะขี้มั้ง อ๋อรู้แล้วเป็นกุ้งเลี้ยงกุ้งแม่มันเป็นกุ้งใหญ่แต่เขาเลี้ยงไง นี่ไงอาหารกุ้งชัวร์เลยเนี่ย เนี่ยอันนี้เราเอาทิ้งนะ เขาไม่ได้ยัดหรอกเขาให้มันกินเต็มที่ไงแล้วมาขายไงมันจะได้มีน้ำหนักไง เนี่ย เฉพาะตรงนี้ก็น่าจะเป็นขีดแล้วนะที่เอาทิ้งไปอ่ะ เป็นอาหารกุ้งไง เนี่ย ได้แล้วหนึ่งตัวเดี๋ยวเราน้ำล้างหน่อย พักไว้งี้ก่อน โอ้ ต่อไปอีกตัวหนึ่ง ผ่ากันนั่นเห็นปะ ครั้งแรกนะผ่าได้ขนาดนี้ก็ภูมิใจเป็นความภาคภูมิใจของเรานะ ถ้าไปได้นั่งบางแสนนะ ที่ไหนนะโอ้โหบรรยากาศดีๆนะ สุราหน่อยนะเอ๊ะไม่ได้ผิดกฎ ผิดกฎ YouTube เปล่าวะพูดสุรา ตัวนี้ไม่มีอ่ะไม่มีอาหารอย่างนั้นเมื่อกี้อ่ะ นี่ตัวนี้ นะ ตัวนี้ไม่มีไอ้ขี้เมื่อกี้อ่ะแบบเมื่อกี้อ่ะ เมื่อกี้มันเหมือนเป็นอาหารที่มันกินมาอิ่มเต็มที่อ่ะ อันนี้มันล้วนๆเลยโอ้โห สุดยอดอ่ะ
ตัวนี้นะตัวแรกน่ากิน
ตัวแรกโหมันแดงอ่ะไอ้ตัวนี้มันแบบ มันเหลืองอ่ะ เอาว่าถ้าเป็นทุเรียนเนี่ย ไอ้ตัวแรกครับทุเรียนเขาเรียกทุเรียนไอ้ชะนีไอ้ตัวหลังก็หมอนทองก็อะไรสีมันซีดๆหน่อยนะ อันนี้แอร์มั่วนะผมมั่วเอา พูดไปเรื่อยเนาะ อ่ะตัวนี้มีอีกแล้ว ไอ้ตัวนี้มีหัวอ่ะมีอาหารละ เนี่ยไหม จะมีคราบอาหารเนี่ยมันพอเขาให้กินเต็มที่แล้วเขาเอามาขายเราเนี่ย นะ แต่ไม่เป็นไรหรอกตัวนี้มันล้างออกได้นะ มันอยู่ที่หัวก็เอา เขี่ยออกนะ ดึงออกให้หมดนะตรงเนี้ยอย่าไปกินเขานะเนี่ย อย่าไปกินนะ กินไปเวียนหัวตายเลยนะ เอาออกให้หมดเนี่ยออกละ เมาตายกินไปเวียนหัวเลยบอกให้ เฮ้ยขี้มันอยู่บนหัวกุ้งนะ เอาละ เดี๋ยวพอดก่อนแป๊บนึง นี่ต่อนะเดี๋ยวเราจะ ใช้ไฟเป่าจีนะ เราจะ <coughs> กิวในหม้อ ด้านล่างแล้วก็ด้านบนเราจะกิวด้วยไฟพ่นนะ เพราะเราไม่มีเตาย่างอ่ะ คือเรามีแหละ แต่ว่า อะไรรู้ป่ะ มันไม่สะดวกในการทำอ่ะเนาะ มันก็ต้องเงี้ยแหละ เอานะ เราจะเริ่มแล้ว ต่อไปเราจะกิวนะ ใช่ไหม เราจะเบาหน่อย เบากัน เอาละเราบอกแก๊สในหม้อแล้ว เรากิวนี้ เอา ละ เห็นบ้างไม่รู้นะ อาจจะไม่เห็นบ้างนะ อันนี้เป็นแก๊สทำอาหารนะเป็นแก๊สกินได้นะ ไม่ใช่แก๊สหุง ไม่ใช่แก๊สที่กินไม่ได้นะ
เฮ้ยสุกมากนะ
นี่ฮะเนี่ยเขามาแล้วนี่คน กุ๊กใหญ่
เดี๋ยวสุกมากเดี๋ยวมันแห้ง
ดีละดีละดีละที่บอกพอยังเอาแค่นี้เหรอ
พอ
ชัวร์นะ
แล้ว
ดูดิชมดิ เอาให้กุ๊กก็ชมผ
อีกหน่อยตรงเนื้ออีกหน่อยก็ได้มั้ย
มมันอะไรกันเลย กุ๊กธรรมดาไงอันนี้เขากุ๊กระดับหนึ่งมือหนึ่งเขา นี่จะไปท้าเชฟกระทะเหล็กกันเนี่ย เป็นไงดูแล้วโอเคยัง
ก็น่าจะโอเวอร์นะ
โอเคนะพอนะ เชฟเขาบอกเชฟบอกพอคือพออ่ะ
พอไฟโคตรแรงอ่ะ
เราไปเถียงเขาไม่ได้อ่ะ เราไปเถียงเขาไม่ได้อ่ะ
เราตามใส่สินะ
ใช่แล้ว อ่ะให้ดูชัดๆเอาไฟมาใส่ผมแบบใช้กล้องแบบนี้นะผมก็เลยแบบ ไม่รู้จะเห็นชัดหรือเปล่าถ้าไม่เห็นไม่ชัดต้องโทษทีนะ นี่ออกหน้าตาเป็นนี้ ไม่รู้นะผมขอโทษนะที่ผมไม่เห็นแล้วผมก็ เอากล้องสาดเข้าไปมั่วๆเอานะ นี่แหละ เห็นมั้ยเออเห็น ใช้ได้อยู่เดี๋ยว เอ๊ะมันต้องมีจานแล้วก็มีที่คีบนะ จะได้ คีบมันขึ้นมานะ เดี๋ยวเปลือกใต้เปลือกมันสุกเพราะว่าเปลือกมันหนามากเลยอะ เราเปิดไฟอัดอีกหน่อย ครั้งแรก ของการทำกุ้งแม่น้ำ
ที่ไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะ
เอ๊ะพี่คุ้นๆมีที่เนี่ยไม่มีก็ไม่เป็นไร
มีแต่ตะเกียบอ่ะ
แต่คุ้นๆว่ามีนะ แต่ไม่มีก็ไม่ใช่ปัญหาละ
ช้อนส้อมเอาดิ
ก็แม็กไกเวอร์ละมั่วๆเอาได้ อ่ะมาลองโดนนี่นะ
เอาช้อนส้อมเปล่า
เอเราต้องช่วยกันสองอ่ะนี่ละ นี่ด้วย อันเราช่วยกันงี้นะช่วยถือได้ไหมช่วยถือจานไหมเออวางไว้ นี่อ่ะ เสียดายท่านผู้ชมไม่เห็น โอ้เหมือนมันยังข้างล่างมันยังไม่นี่ มันยังไม่นี่ดีนะลองดูก่อนแล้วกัน อุ้ยเชี่ย ยา เอานะ1 2 3ยกเลยนะ
อืม
ฮึบ โหหลุดเลยรัดเห็นปะหลุดไปหน่อย
เฮ้ยเสียของเสียของ
มันลำบากตอนยกเพราะมันไม่ได้เป็นแบบ
กวาดกวาดกวาด
มันไม่เป็นแบบล่างๆโอ้ย
อุ้ยเชี่ยโคตรน่า
ร้อนปะ
ใช่โคตรน่ากินอ่ะ
อ่ะลองดูลองส่องให้ผู้ชมดูดิ เห็นปะ
โคตรน่ากิน
เห็นปะไม่เห็นไม่เห็นกี้
โคตรน่ากิน
ชัดๆยกนี่ยกยากหน่อยนี่หกเลอะเลยเพราะว่า จริงๆมันต้องเป็นแบบแบนๆอ่ะ
อืม หอมมาก หอมมาก
ได้อยู่นะ
หอมมาก
เอาละต่อไปตัวที่สอง เรื่องมั่ว เรื่องมั่วขอให้บอกถนัด ต้องขอบคุณนะ YouTube ก็สอนมาแหละทำใช้ได้อยู่ เหลือน้ำจิ้มแหละ ต่อไปตัวที่สองลงแล้วเดี๋ยววางก่อนนะกันโอ้ยเด็กขะหน่อยนะ คนดูคงเบื่อหน้าดูเลยอย่างเงี้ย เราชอบเค็มเราก็โรยเกลือเนี่ยเกลือเงี้ย แต่เกลือนี่ดีนะมันไม่เค็มมากนะเกลือนี่ก็โรยไป โรยไปเรื่อยเปื่อย ตามภาษา คนชอบเค็ม คิวเหมือนเดิมคิวเหมือนเดิม คิวไป เป็นไงยังไม่ชิมใช่ไหมแค่
ยังไม่มีน้ำจิ้ม
เอาเหรอเดี๋ยวรอน้ำจิ้มอีก น้ำจิ้มทำไม่ยากนะเพื่อนน้ำจิ้มเนี่ยบอกเลยคือ กระเทียมหนึ่งแล้วแต่นะกระเทียมใส่ไปพริก
ต้องบอกว่าซื้อไอ้หัวข้นมาเนี่ยเพราะกุ้งเลยนะ
เออใช่
ซื้อไอ้หัวข้นมาเนี่ยเพราะกุ้ง
หัวพ่นนี่เขาโอ้ตัวครับ
ซื้อไอ้หัวเนี่ยมาเพราะจะมากินกุ้งโดยเฉพาะเลย
นี่ไอหัวที่มันพ่นอยู่เนี่ย
ใช่ ตอนแรกที่บ้านไม่มีหรอก
คือเพื่อการนี้โดยเฉพาะแหละ
คือเรื่องกินขอให้บอก
การใหญ่
เรื่องกินขอให้บอก
เอาถือนี่ก่อนเลย ร้อนจัดประหลัดบอดหม้อแดงเลยเมื่อกี้ บอกเลยต้นไม้ <laughs> ต้นไม้จะฉับฮะ
ปิดแล้วก็ได้มั้ง มันก็เหมือนกันแล้วแหละปิด
พอเนี่ยได้ละเนี่ยได้ละอันนี้ได้ละ ทีเนี้ยเดี๋ยวจะต้องตักขึ้นมาแบบเมื่อกี้
ปิดเลยป่ะ
แต่เมื่อกี้มันหยดนะก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะเพิ่ง จะบอกว่าลาเลยเพราะว่า ตัวอื่นๆน่ะ
เหมือนกัน
มันก็จะเหมือนกันแล้วเพราะเรามีอยู่แค่3ตัว
ไหลไหลไหล
เว้ย ตามนี้ อยากให้เพื่อนๆลองถ้าสนใจมีเบอร์เจ้าของขายกุ้งอยู่ก็
คอมเมนต์มาได้
คอมเมนต์มาเดี๋ยวให้เบอร์ไปโอเคตามนี้บ๊ายบาย จบ
บ๊ายบาย
ติดละติด รีบติดทำไมเนี่ย เดี๋ยวลองพิสูจน์ดู ว่าอร่อยสมคำล่ำลือเปล่า
โคตร
นี่น้ำจิ้ม ตำเมื่อกี้จะบอกว่าน้ำจิ้มเนี่ยนะง่ายมาก มีเกลือผงชูรส มะนาว แล้วก็ เติมน้ำไปหน่อยแค่นั้นเอง คือมันจะเป็นอย่างเงี้ยเขาเรียก น้ำจิ้มซีฟู้ดมันจะเป็นแบบนี้ไม่ต้องผสมเยอะ ผสมเยอะแล้วงานเยอะ มันต้องของนี้ต้องดูนะ นะจะลองนะ เอานะ เห็นว่าถ่ายคลิปกันก็เอาบ้างไงอย่างเงี้ย นะ ไปแล้วนะไปแล้วนะ อืม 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 อืมทะลักมากเลย
โคตรอร่อย
เกินอร่อย
โคตรอร่อยอะ
เกินอร่อยเพราะว่า สดจริงอ่ะ เพิ่งขึ้นมาจากแม่น้ำเลยอ่ะแล้วก็ เราก็ ทำเลย ถามว่าเอ้ยก็พูดไปก็เวอร์นะ เวอร์ไปว่าขึ้นมาจากแม่น้ำเขาก็ เอาขึ้นมาจากที่เขาเลี้ยงอ่ะแล้วก็ มาถึงเราก็ภายในวันนี้นะวันเดียวนะ มันยังสดอยู่เอางี้ป่ะ ว่า เอาละแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าจะมีอะไรทำแบบ ครั้งแรกอีกบ้านๆเนาะ โอเคสวัสดีครับ